ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 5 ตอนที่ 657 วงเวท teleport เสร็จสมบูรณ์ เมื่อถังซานกำลังสร้างวงเวท teleport เขาได้รับการปกป้องโดยเด็กหญิงจิ้งจอกแดงที่อยู่ในหุบเขาทองคำ หลังจากตั้งครรภ์ยืนยันและทดสอบเป็นเวลา1 เดือนถังซานก็เข้าใจดีว่าการสร้างรูปแบบ teleport ดำเนินไปอย่างราบรื่นมาก ในเวลาเพียง10 วันเขาได้เสร็จสิ้นการสร้างวงเวท super teleport นี้เสร็จสิ้น ทุกอย่างในเมืองเคอรี่เป็นเรื่องปกติ หลังจากช่วงเวลาขององค์การก่อสร้างอย่างเข้มข้นนี้ การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์บนฝั่งตะวันออกของเมืองเคอรี่ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้น เหมยกงจื่อเจ้าเมืองคนใหม่มีเลือดมนุษย์และมีเสน่ห์ต่อมนุษย์มากในประวัติศาสตร์ของทวีปนางฟ้าทั้งหมด เป็นครั้งแรกที่เจ้าเมืองที่มีเลือดมนุษย์ปรากฏตัวขึ้น มนุษย์จะไม่มีความสุขได้อย่างไร เพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจมากเกินไป องค์กรไถ่ถอนจึงระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งและดำเนินการประชาสัมพันธ์และการระบายน้ำในพื้นที่ใกล้เมืองเคอรี่เท่านั้น แต่ถึงกระนั้นในช่วงเวลาสั้นๆทาสและข้าราชบริพารหลายแสนคนมารวมตัวกัน บรรดาขุนนางหลักในเมืองเคอรี่ยังคงมีความรู้มาก และส่วนใหญ่มีความคิดริเริ่มที่จะส่งทาสที่เป็นมนุษย์และข้าราชบริพารภายใต้ชื่อของพวกเขาเองไปยังการตั้งถิ่นฐานนอกเมือง องค์กรไถ่ถอนรับหน้าที่สำคัญขององค์การศึกษา และองค์กรวิทยาลัยมีหน้าที่เป็นผู้นำในการสร้างคน การสร้างบ้านของตัวเองโดยธรรมชาติแล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับสัตว์ประหลาด มนุษย์ทุกคนกระตือรือร้นมากที่นี่ไม่มีการกดขี่และการเป็นทาส และนี่คือโลกของพวกเขาเอง องค์กรไถ่ถอนได้มอบเงินส่วนหนึ่ง และหอการค้าหลิงซีแอบสนับสนุนเงินจำนวนหนึ่งตามคำสั่งของเหมยกงจื่อ ในปัจจุบันการตั้งถิ่นฐานได้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างและเริ่มทวงคืนที่รกร้างว่างเปล่าและสร้างโรงงานด้วยความพยายาม เพื่อความพอเพียงโดยเร็วที่สุดและเปิดสัมพันธ์กับเคอรี่ซิตี้การค้าระหว่าง สำหรับมนุษย์แล้วโอกาสดังกล่าวหายากเกินไปและยังเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์ทุกคนจะหนีจากทะเลแห่งความทุกข์ยาก เหมยกงจื่อก็ทุ่มเทพลังงานมากมายที่นี่ จางฮาวซวนรับหน้าที่การจัดการที่สำคัญและยุ่งทุกวันเพื่อสร้างบ้านที่เป็นของมนุษย์ ทำงานในบรรยากาศที่วุ่นวายแต่มีความสุข ตกกลางคืน หุบเขาสีทองในเวลากลางคืนสวยงามเป็นพิเศษ แสงสีทองจางๆที่แกว่งไปมาจากต้นไม้สีทองนำแสงสว่างมาสู่หุบเขาที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เมื่อมันเติบโตต่อไปต้นไม้สีทองไม่เพียงแต่จะใหญ่ขึ้นเท่านั้น แต่ลมหายใจแห่งชีวิตที่มันเปล่งออกมาก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยมันยังได้รับผลกระทบจากกวงเวทอีกด้วย ลมหายใจแห่งชีวิตจะรวมตัวกันในหุบเขานี้เท่านั้น ดังนั้นลมหายใจแห่งชีวิตนี่ฉันไม่รู้ว่าโลกภายนอกจะเข้มข้นกว่ากี่เท่า อาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้และได้รับการหล่อเลี้ยงทุกวัน แม้แต่หัวหน้าผู้อาวุโสของเผ่าสิงโตพยัคฆ์ก็ยังอายุน้อยกว่ามาก พลังปราณและเลือดของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ถังซานนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้สีทอง เขาเปลี่ยนเป็นชุดสีน้ำเงินล้อมรอบด้วยแสงสีทองร่างกายของเขาดูเหมือนถูกล้อมรอบด้วยแสงสีทอง ผ่านไป2-3 เดือนผมก็งอกแล้วแต่เขายังมีผมยาวปานกลางและไม่ปล่อยให้ขึ้นอีก ผมสีฟ้ากระพือเบาๆพร้อมกับการหายใจปราณที่อุดมสมบูรณ์และเลือดตามจังหวะของเขาเอง ขอบเขตการเพาะปลูกในปัจจุบันของเขานั้นยากต่อการวัดด้วยระบบดั้งเดิม และแน่นอนว่าไม่สามารถเทียบได้กับจุดสูงสุดอันดับ 9 ในบรรดารอยประทับในสายเลือดมากมายของเขา ยกเว้นจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินและจิ้งจอกสวรรค์ เกือบทั้งหมดได้มาถึงจุดสูงสุดของลำดับที่ 9 แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยประทับการเปลี่ยนแปลงเผิงหลงซึ่งรวมถึงพลังของฟ้าร้องและพลังของมันแข็งแกร่งมากถังซานอดไม่ได้ที่จะตะลึงหลังจากการทดสอบ หลังจากถอดหน้ากากผมของเขาก็เปลี่ยนสีและอารมณ์ที่เปลี่ยนไปแม้ว่าเขาจะกลับไปที่ราชสำนักก็ไม่มีใครจำเขาได้ว่าเป็นชูร่า ในขณะนี้แสงสีเงินและเงากระพริบและมีอีกคนที่อยู่ไม่ไกลจากเขา นั่นคือเหมยกงจือ เหมยกงจือเปลี่ยนเป็นชุดยาวสีขาวเรียบๆไม่มีเครื่องประดับใดๆบนร่างกายนับประสาเครื่องประดับใดๆเธอสวยและประณีตมาก เธอหายใจเข้าเบาๆรู้สึกถึงผลการบำรุงของพลังงานชีวิตในร่างกายของเธอ รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่สวยงามของเธอ เธอไม่รบกวนถังซานที่กำลังนั่งสมาธิ เพียงแค่ยืนดูเขาอย่างเงียบๆลมหายใจของถังซานคงที่รูปร่างหน้าตาของเขาหล่อเหลาขนตาของเขาดูยาวขึ้นเพราะปิดตา เขาไม่ได้ดูแข็งแรงเท่าตอนที่เขาเดินเหมือนชูร่า ตอนนี้เขาผอมเอวหงายและรูปร่างหน้าตาของเขาดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุจริงอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากรูปร่างหน้าตาของเขาเหมยกงจือจึงต้องลืมไปว่าชีวิตนี้เขาอายุเท่าไหร่ เขาอายุน้อยกว่าตัวเองอยู่ดี เธอยังคงจำได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อเห็นเขาครั้งแรกเขายังดูเหมือนเด็กๆในเวลาเพียงไม่กี่ปีเขาเติบโตขึ้น ทั้งสองอยู่ด้วยกันและอายุไม่ต่างกันเลย นอกจากนี้เขาเป็นผู้ชายมาหลายชั่วอายุคนและมีจิตใจที่เป็นผู้ใหญ่ซึ่งทำให้เธอรู้สึกถึงการพึ่งพาอาศัยกันอย่างแรงกล้าโดยไม่รู้ตัว เหมยกงจืออดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเบาๆนับตั้งแต่เขาได้พบกับเขาเขาก็เปลี่ยนไปอย่างเงียบๆเห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมาก ศักยภาพของเขาก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง และสถานะของเขาสูงขึ้นหลายเท่า แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เป็นอิสระเหมือนเมื่อก่อน เวลามีปัญหาอะไรสิ่งแรกที่เข้ามาในหัวคือถามเขาว่าต้องทำอย่างไร ฉันกลายเป็นคนเกียจคร้านฉันขี้เกียจเกินกว่าจะคิดอย่างอิสระ และฉันไม่ต้องการที่จะเผชิญหน้าคนเดียว ทั้งหมดเป็นเพราะตัวเขายังคงรู้สึกดีที่มีใครสักคนที่พึ่งพา ตราบใดที่ฉันมีเขาอยู่เคียงข้าง หัวใจของฉันก็มั่นคงมากและฉันรู้สึกว่าปัญหาต่างๆไม่ยาก เขาพูดว่าชาติก่อนเขาชื่ออะไรคนนั้นคือเสี่ยวอู่เสี่ยวอู่ในชีวิตก่อนหน้านี้กลายเป็นเซียวเหมยในชีวิตนี้ ชีวิตที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรเมื่อคุณอยู่กับเขา เมื่อคิดถึงเรื่องเหมยกงจือก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มเล็กน้อย คุณหัวเราะอะไรคุณคิดถึงฉันหรือเปล่า ในขณะนั้นเสียงที่ค่อนข้างขี้เล่นดังขึ้น และเหมยกงจือสังเกตเห็นว่าถังซานได้ลืมตาขึ้นในบางครั้ง จ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่เร่าร้อน เป็นเจ้าของ เธอหน้าแดงทันที ใครคิดถึงคุณคุณจะไปเมื่อไหร่ วันนี้ถังซานขอให้เธอมาเพราะพวกเขากำลังจะไปที่ศาลบรรพบุรุษอีกครั้ง แม้แต่เหมยกงจือก็ไม่คิดว่าหลังจากออกจากราชสำนักภายใต้สถานการณ์เช่นนี้แล้วเขาจะกลับไปที่ราชสำนักในเวลาอันสั้นเช่นนี้ ขณะประหม่าเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเช่นกัน ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาอยู่ในราชสำนัก เรียกได้ว่ารุ่งเรืองจนในที่สุดก็มาถึงจุดสูงสุด ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าจะไปที่นั่น ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงดึงดูดความสนใจของจักรพรรดิไปอีกครั้งครั้งนี้จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ถังซานพูดว่า ไปกันเถอะ เขากระโดดขึ้นจากพื้นมาหาเหมยกงจือจับมือเล็กๆของเธออย่างเป็นธรรมชาติและพาเธอไปที่ทะเลสาบ มีแสงสีเงินวาบและครู่ต่อมาร่างของทั้งสองก็ปรากฏขึ้นที่หน้าถ้ำที่อยู่อีกฟากหนึ่งแล้ว สาวแดงในถ้ำรออยู่พอเห็นเข้าก็กราบไหว้ทูลว่า ท่านเจ้าข้า ครั้งแรกที่ฉันได้ยินพวกเขาเรียกนายหญิง เหมยกงจือรีบแก้ไขนางอายเกินไปแต่เด็กหญิงจิ้งจอกแดงไม่เปลี่ยนชื่อ ดังนั้นนางจึงชินกับมันเมื่อใดก็ตามที่ครั้งนี้ปากของถังซานจะยกขึ้นดูพอใจเล็กน้อยเหมยกงจืออดไม่ได้ที่จะกัดฟันของเขาอย่างลับๆ บทที่ 658 การเคลื่อนย้ายระยะไกลพิเศษ อย่างไรก็ตามความสนใจของเธอไม่ได้อยู่ที่เรื่องนี้ในวันนี้ เธออยากรู้จริงๆเกี่ยวกับสิ่งที่ถังซานพูดเกี่ยวกับรูปแบบการเคลื่อนย้ายระยะไกลพิเศษ ในฐานะเจ้าแห่งอวกาศไม่มีอะไรจะสนใจเธอมากไปกว่านั้น ถังซานสอนเธอเกี่ยวกับความหมายที่ลึกซึ้งของอวกาศซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่สอนเธอในตอนนั้น มันเป็นระดับที่สูงกว่าและเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ของจักรวาลด้วย ทั้งสองมาถึงส่วนลึกของถ้ำเนื่องจากแสงสลัวนายน้อยเมยอจึงมองเห็นเส้นสีทองเข้มบนพื้นได้เพียงเลือนลาง ถังซานพาเธอเข้าไปข้างใน ต่อไปเจ้าทำตามที่ข้าบอกแล้วข้าจะพาเจ้าไปควบคุมวงเวท ตลอดกระบวนการจิตใจของเจ้าต้องมั่นคงและไม่ควรมีจิตฟุ้งซ่านอย่างแรงเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนจิตใจของเรา เทเลพอร์ตเหมยกงจือถามเสียงต่ำ คราวนี้เราจะเทเลพอร์ตที่ไหน ถังซานกล่าวว่า การเคลื่อนย้ายครั้งแรกของเราไปยังพื้นที่ใกล้เมืองมังกรทมิฬ เราสามารถระบุตำแหน่งได้ไม่ชัดเจน ไม่แม่นยำเกินไปหลังจากที่เราไปถึงที่นั่นเราจะหาที่อื่นเพื่อตั้งสถานีฐานเคลื่อนย้ายมวลสาร และเราสามารถส่งได้อย่างแม่นยำ ต่อไปจึงเริ่มเทเลพอร์ตครั้งที่สองเพื่อไปศาลบรรพบุรุษ ก็ได้ เหมยกงจือไม่ถามมากประสบการณ์จริงดีกว่าผลขององค์การถามแน่นอน ถังซานพูดว่า คุณพร้อมหรือยังฉันจะเริ่มแล้ว พร้อมแล้ว เหมยกงจื่อพยักหน้าความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขามาบรรจบกัน รัศมีเลือดของเขาหลอมรวมซ่อนความผันผวนในพื้นที่โดยรอบ ถังซานยกมือขวาของเขาขึ้นมีแสงวาบบนฝ่ามือของเขาและกลุ่มของเปลวไฟหลากสีก็ลุกขึ้น เปลวไฟที่เหมือนของเหลวนี้หมู่นวลในกระแสน้ำมนต์ อากาศเริ่มร้อนขึ้นทันทีแต่ภายใต้การควบคุมของถังซานความร้อนยังคงอยู่ภายในเท่านั้น ของเหลวไฟท้องฟ้าเจ็ดสีมีความสามารถในการเผาไหม้ทุกอย่าง และมีพลังแผดเผาอันทรงพลังสำหรับวัตถุใดๆในของเหลวไฟท้องฟ้าสีสดใสหมู่นวล แสงสีทองซีดก็ปรากฏขึ้น ช่วงเวลาที่แสงปรากฏขึ้นเหมยกงจื่อเพียงรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะกลายเป็นภาพลวงตาและเริ่มบิดเบือน และบนพื้นดินเส้นสีทองเข้มที่เคยสว่างขึ้นในทันใด ในเวลานี้เธอเห็นได้ชัดเจนว่าลวดลายสีทองเข้มนั้นซับซ้อนมาก และบนพื้นวงกลมขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 30 เมตรแสดงให้เห็นรูปร่างที่สมบูรณ์ เนื่องจากแสงโดยรอบบิดเบี้ยวไปหมดแล้ว แม้แต่ตอนนี้เหมยกงจื่อก็ยังมองไม่เห็นลักษณะที่ปรากฏของมันอย่างเต็มที่ เธอเพียงรู้สึกว่าพื้นที่โดยรอบนั้นวิเศษมาก ความรู้สึกนี้พิเศษมากและพื้นที่โดยรอบดูเหมือนจะควบแน่นและเข้มข้น องค์ประกอบของอวกาศจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังมาที่นี่ และช่องว่างจะถูกซ้อนทับกันอย่างต่อเนื่อง และเกิดการหลอมรวมพิเศษบางอย่าง ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ การสั่นสะเทือนพิเศษปรากฏขึ้นเมื่อวงกลมสว่างขึ้นและสว่างขึ้น สิ่งนี้เรียกว่าการสั่นสะเทือนในอวกาศ หลักการพื้นฐานขององค์การเคลื่อนย้ายระยะไกลคือการกระโดดในอวกาศซึ่งคล้ายกับการเคลื่อนย้ายมวลสาร แต่การเคลื่อนย้ายมวลสารมักเกิดขึ้นภายในขอบเขตการมองเห็นหรือภายในขอบเขตที่พลังจิตครอบคลุมถึงเทเลพอร์ตที่รับรู้ได้ ตำแหน่งคงที่หลักการที่ฉันใช้สำหรับ array นี้คือไอโซโทปเรโซแนนซ์ผ่านการสั่นสะเทือนของอวกาศตัวพื้นที่เองแตกส่งผลให้เอฟเฟกต์การกระโดดและ teleport ไปยังที่ห่างไกลมากขึ้น เรา teleport เป็นครั้งแรกเพราะไม่มีจุดฐานที่สัมพันธ์กันของจุดหมายปลายทาง ฉันทำได้แค่ประมาณตำแหน่งทั่วไป ต่อมาเมื่อการ teleport เริ่มขึ้นคุณปกป้องเราด้วยประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณและซึมซับกับพื้นที่โดยรอบให้มากที่สุด ในระหว่างกระบวนการกระโดดประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาข้างใน และเพียงแค่ต้องการปกปิดเราร่างกายก็ปกติดีแน่นอนก่อนหน้านั้นตามฉันมาเพื่อฉีดพลังแห่งอวกาศลงในสัญญาณแห่งการอวกาศในมือของฉัน แล้วฉันจะควบคุมมันเอง เหมยกงจือตั้งใจฟังทุกคำที่เขาพูด ในฐานะผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าในแผนกอวกาศ เธอมักจะรู้สึกว่าเธอเข้าใจอวกาศ ผู้ใหญ่กล่าวว่าการเข้าใจอวกาศโดยสัตว์ประหลาดนกยูงมีระดับสูงสุดแล้วในดาวดวงนี้ แต่เนื่องจากได้รับคำแนะนำจากถังซานเกี่ยวกับความสามารถในอวกาศ เธอจึงตระหนักว่าเธอยังห่างไกลจากความเข้าใจในความหมายที่แท้จริงของอวกาศ พลังของสายเลือดหมุนรอบรัศมีสีเงินจางๆไหลมงกุฎนกยูงทองคำขาวทองบนหน้าผากของเหมยกงจือปรากฏขึ้น และพลังของอวกาศไหลไปในทิศทางของเธออย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับแม่น้ำร้อยสายที่กลับสู่ทะเล รวบรวมไปยังสัญญาณอวกาศเวลาในมือของถังซาน หลังจาก2 เดือนนะคะองค์การปรับตัวขอบเขตการเพาะปลูกของเหมยกงจือได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและความเร็วขององค์การพัฒนาก็เร็วมาก ตอนนี้ถังซานได้ตระหนักถึงความสำคัญของความทุกข์ยากของฟ้าร้องต่อการฝึกฝนมากขึ้นเรื่อยๆที่ถังซานกล่าว การล้างบาปของฟ้าร้องไม่เพียงแต่ปรับปรุงความแข็งแกร่งของเธอเท่านั้น แต่ยังล้างร่างกายและจิตใจของเธอจากภายในสู่ภายนอก และพรสวรรค์ของเธอได้รับการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนราวกับสอดคล้องกับโลกทั้งใบมากกว่าระดับเดิม กลายเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ที่แท้จริงของโลกนี้ ตอนนี้เธอเป็นผู้ส่งสารในอวกาศที่แท้จริงและเป็นที่ชื่นชอบของอวกาศ ดังนั้นเมื่อเหมยกงจือฉีดพลังของสายเลือดของเธอ ถังซานไม่จำเป็นต้องเพิ่มพลังของตัวเองเข้าไปอีก เพียงพอที่จะควบคุมสัญญาณบอกเวลาและห้วงเวลาอย่างระมัดระวัง ด้วยการเสริมความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องของของเหลวไฟบนท้องฟ้าที่มีสีสัน ความก้าวหน้าในการปรับแต่งสัญญาณบอกเวลาของอวกาศก็เร่งขึ้นเช่นกัน แน่นอนว่าการขัดเกลาแบบนี้คงเป็นเรื่องยากที่จะปรับแต่งบีคอนในกาลอวกาศให้ถึงระดับของอาวุธระดับเทพขั้นสูง ซึ่งจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อพลังจิตของถังซานถูกเปลี่ยนเป็นจิตสำนึกแห่งสวรรค์อย่างสมบูรณ์แล้วค่อยๆการใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ในการปลูกฝังก็จะเป็นไปได้ ถึงกระนั้นสัญญาณบอกเวลาปัจจุบันก็ยังมีพลังระดับเทพของดาวดวงนี้อย่างแน่นอน รัศมีสีเงินกลายเป็นฝาครอบแสงครึ่งวงกลมซึ่งครอบคลุมทั้งวงกลมเวทมนต์ทั้งหมดและส่องสว่างทุกสิ่งรอบๆตัวความผันผวนขององค์ประกอบเชิงพื้นที่ที่รุนแรงเกิดขึ้นภายในฝาครอบไฟ การเคลื่อนย้ายวงกลมเวทมนต์ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับถังซานแต่เขาไม่เพียงต้องการเทเลพอร์ตเท่านั้น แต่ยังต้องแน่ใจว่าวงกลมเวทมนต์ถูกใช้อย่างเสถียรเป็นเวลานาน ดังนั้นการปกปิดจึงมีความสำคัญเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในราชสำนักบรรพบุรุษหากมีความผันผวนเชิงพื้นที่รุนแรงเช่นครั้งที่แล้วจักรพรรดิทั้งหมดสามารถรับรู้ได้แล้วความเป็นส่วนตัวจะเป็นอย่างไร ครั้งต่อไปจะไม่ใช้งานง่าย ดังนั้นหนึ่งในความยากลำบากในการวิจัยของถังซานคือการซ่อนวงกลมเวทมนต์ ตอนนี้เขาได้ทำมันโดยอาศัยอิทธิพลของบีคอนเวลาที่มีต่อเวลาและอวกาศ บิดเบือนทุกสิ่งรอบตัวเขากลายเป็นชั้นของเกราะที่บิดเบี้ยว แยกความผันผวนของอวกาศขนาดใหญ่ภายใน และเมื่อเทเลพอร์ตส่วนนี้ของพลังงานที่บิดเบี้ยวอีกครั้ง สามารถใช้เป็นส่วนประกอบในการสั่นสะเทือนของอวกาศและสามารถส่งได้ในทันทีการเปลี่ยนแปลงของเวลาจะครอบคลุมความผันผวนของพื้นที่เพื่อให้โลกภายนอกไม่มีการรับรู้ที่แข็งแกร่ง เว้นแต่จะอยู่ใกล้ๆก็เป็นเรื่องยากสำหรับจักรพรรดิที่จะเข้าใจจุดประสงค์ขององค์การแพร่ระบาดแผ่นดิน ระวังตัวด้วย ถังซานเตือนอีกครั้ง ในเวลาต่อมาวงกลมของรัศมีสีทองซีดก็ไหลออกมาจากสัญญาณอวกาศของห้วงเวลาในมือของถังซานเมื่อรัศมีสีทองซีดนี้ปรากฏขึ้นถังซานก็ดิ้นรนอย่างเห็นได้ชัด และอากาศโดยรอบก็เริ่มเหนียวเหนอะหนะ แม้ว่าจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่เหมยกงจือก็มองไม่เห็นใบหน้าของถังซานอย่างชัดเจน ตอนที่ 659 เผิงหลงเปลี่ยนไป รังสีของแสงเข้ามาทันทีและในวินาทีต่อมาเหมยกงจือก็ดูเหมือนจะเห็นความว่างเปล่า และเธอก็ห่อหุ้มตัวเองและถังซานด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเธอในทันที ทันทีหลังจากนั้นสภาพแวดล้อมรอบๆดูเหมือนจะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ในขณะที่เกิดความตกใจเหมยกงจือรู้สึกเพียงว่าทุกอย่างช้าลง และเสียงของช็อตนั้นอยู่ไกลและลึก พื้นที่รอบๆดูเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆพวกเขาถูกพลังพิเศษกลืนเข้าไปทันที และดูเหมือนว่าพวกเขาจะข้ามประตูเข้ามา ในขณะนี้พลังแห่งอวกาศทั้งหมดหดตัวรอบตัวพวกเขา และพื้นที่ที่หดตัวก็มีเสียงก้องกังวาน และด้วยเสียงสะท้อนนี้ทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยม พื้นที่สั่นสะเทือนและโลกดูเหมือนจะหายไปอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ และเสียงก็หายไป ทันใดนั้นเสียงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและเสียงหึ่งหึ่งรุนแรงทำให้เหมยกงจือเลิกคิ้วโดยไม่รู้ตัว และแสงสีทองที่ส่องจากเท้าของเขากลายเป็นรัศมีสีทองขนาดใหญ่ ภายใต้เงาของรัศมีนี้ทุกอย่างกลับมาชัดเจนอีกครั้ง บริเวณโดยรอบยังคงเป็นสีดำสนิทแต่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว กระบวนการเคลื่อนย้ายมวลสารทั้งหมดแตกต่างไปจากประสบการณ์ครั้งก่อนของเธออย่างสิ้นเชิง เมื่อราชาปีศาจนกยูงพาเธอไปเทเลพอร์ตทางไกล มันก็เป็นการเปิดช่องอวกาศด้วย ยิ่งช่องอวกาศถูกเปิดนานเท่าไหร่ ระยะการเทเลพอร์ตก็จะยิ่งไกลขึ้นเท่านั้น คราวนี้มันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เหมยกงจือรู้สึกชัดเจนว่าไม่มีช่องว่างเลย แต่พื้นที่นั้นพังทลายลงและสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ในชั่วพริบตาพวกเขาก็มาถึงที่นี่แล้วเมืองมังกรทมิฬปกป้องพวกเขาจากการเบี่ยงเบนจากความตกใจ แล้วทุกอย่างก็เสร็จสิ้น การเปลี่ยนแปลงของเสียงสะท้อนไอโซโทป นี่คือสิ่งที่เหมยกงจือคิดความหมายที่ลึกซึ้งที่ถังซานกล่าวก่อนหน้านี้ เธอตกใจมากเธอเข้าใจว่านี่เป็นการประยุกต์ใช้พลังของคุณลักษณะอวกาศในระดับที่สูงกว่าซึ่งเกินความเข้าใจเดิมของเธอเกี่ยวกับพลังของอวกาศ เธอหันไปมองถังซานอย่างไม่รู้ตัว เขาเป็นเด็กล้ำค่าอะไรอย่างนี้ เขาสมควรที่จะเป็นสารานุกรมของเขาจริงๆ ถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ในระดับพระเจ้าแล้ว เขาก็ยังใช้ความรู้ของเขาสอนบทเรียนให้เธอ แอลมันยังคงอยู่ในมือของความเชี่ยวชาญ ถังซานมองไปที่เธอและยิ้ม สำเร็จดูโน่นสิ เมื่อพูดอย่างนั้นถังซานก็ยกนิ้วขึ้นและชี้ไปที่ระยะไกล เหมยกงจื่อหันไปมองและเห็นว่าพื้นล่างในระยะไกลสว่างไสว ถังซานตัดสินเล็กน้อยและพูดว่า ตำแหน่งปัจจุบันของเราน่าจะอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองมังกรทมิฬประมาณ 50 กิโลเมตรจากที่นี่ไปยังเมืองมังกรทมิฬขณะนี้เราอยู่บนเนินเขาซึ่งคล้ายกับตำแหน่งที่ฉันจองไว้ ข้อผิดพลาดเป็นเรื่องเกี่ยวกับภายในระยะ 5 กิโลเมตร สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าการวางตำแหน่งโมฆะทางไกลยังคงประสบความสำเร็จอย่างมาก เรามาที่นี่เพื่อสร้างอาเรการกำหนดตำแหน่งเรโซแนนซ์ไอโซโทป และเราสามารถเทเลพอร์ตที่นี่ได้ในครั้งต่อไป เหมยกงจื่อถามว่า วงกลมเวทมนต์เดียวกับที่อยู่บนหุบเขาทองคำหรือเปล่า ถังซานกล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนมากนั่นคือตำแหน่งสุดท้ายและจุดสิ้นสุดของระบบเทเลพอร์ตทั้งหมด เป็นสถานที่ที่ให้พิกัดที่สำคัญที่สุดและความถี่คงที่ของการสั่นสะเทือนเชิงพื้นที่ เป็นจุดเปลี่ยนผ่านคุณจะต้องสร้างอาเรเทเลพอร์ตด้วยความถี่คงที่ อาเรเทเลพอร์ตขนาดใหญ่จะอยู่ที่จุดสิ้นสุดอื่นๆ ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นและจะถูกติดตั้งใกล้กับลานของบรรพบุรุษ ขอข้าเห็นเจ้าสร้างวงเวทนี้ได้ไหม ดวงตาของเหมยกงจื่อเต็มไปด้วยความหวัง แน่นอนถ้าคุณต้องการฉันจะอธิบายหลักการให้คุณฟังในขณะที่ทำมัน ถังซานย่อมไม่มีข้อกังขาใดๆเกี่ยวกับเธอ เยี่ยมมาก เหมยกงจื่อมีความยินดีอย่างยิ่ง ถังซานมีชู้ในใจอยู่แล้วและสถานที่ที่เขาเลือกสร้างวงกลมเวทมนต์นั้นค่อนข้างเป็นความลับบนเนินเขาแห่งนี้ ครั้งแรกที่เขาจัดรูปแบบเวทมนต์รอบตัวเขาเพื่อปกปิดด้านนี้แม้ว่าใครบางคนจะบินมาที่นี่เขาจะถูกดึงและไม่สนใจสถานที่แห่งนี้ เลเยอร์ของวงเวทนั้นง่ายกว่าสำหรับเขาในตอนนี้ ด้วยความช่วยเหลือของเหมยกงจื่อใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงในการจัดเรียงชุดวงเวท9แบบรวมถึงการบรรจบกัน วงกลมเวทมนต์แห่งลมหายใจและการปิดกั้น การปิดกั้นและฟังก์ชันอื่นๆ หลังจากจัดของครบทุกอย่างแล้วบริเวณนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆจากภายนอกเลย แต่ถ้าจะเดินเข้าไปก็เป็นไปได้แค่สองทางคือเข้าใจมายาจริงๆก่อนเข้าจริงอีกทางคือเพื่อบังคับใช้วิธีโจมตีขนาดใหญ่เพื่อระเบิดสถานที่แห่งนี้และทำลายมันในทุกทิศทาง แต่ความเป็นไปได้ของสิ่งนี้นั้นน้อยมากอย่างเห็นได้ชัด คุณกำลังสร้างสถานีเคลื่อนย้ายเทเลพอร์ตในพื้นที่เปิดโล่งที่นี่หรือเปล่า เหมยกงจือถามถังซานรู้สึกประหลาดใจกับอาเรภาพหลอน ในเวลานี้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี และหลังจากที่ถังซานจัดการภาพลวงตา เธอก็พบกับภาพลวงตาที่ยอดเยี่ยม เธอมั่นใจอย่างยิ่งว่าถึงแม้เธอจะอยู่ในระดับพระเจ้า แต่ถ้าเธอไม่ใช้ความรุนแรงเพื่อทำลายพื้นที่ขนาดใหญ่ เธอจะไม่สามารถเข้าหรือออกจากภาพลวงตานี้ได้อย่างแน่นอน ถังซานกล่าวว่า แน่นอนว่าไม่สามารถตั้งค่าในที่โล่งได้ เราต้องการให้รูปแบบการเคลื่อนย้ายมวลสารมีเกราะป้องกันตามธรรมชาติ ดังนั้นฉันจะตัดรูบนภูเขาแล้วจัดรูปแบบการเคลื่อนย้ายในถ้ำ เพื่อที่จะได้เป็นความลับมากขึ้น ทำรูไหมฉันจะใช้ที่ว่างในการตัดหรือเปล่า เหมยกงจื่อถาม ถังซานกล่าวว่า ไม่ฉันจะทำฉันจะปล่อยให้นางฟ้าตัวน้อยของฉันทำงานเหนื่อยๆแบบนี้ได้ยังไงคอยดูอยู่ข้างๆก็แล้วกัน เมื่อพูดเช่นนั้นถังซานก็มาถึงภูเขาที่เขาเลือกไว้แล้ว หันศีรษะและยิ้มให้เหมยกงจื่อ อย่ากลัวเมื่อเจ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงของฉันในภายหลัง กลัวอะไร เหมยกงจื่อตะลึงในวินาทีต่อมาเธอเห็นการเปลี่ยนแปลงของถังซาน กลุ่มของแสงสีทองสว่างขึ้นทันทีจากหน้าอกของถังซานและเมื่อกลุ่มของแสงสีทองนี้ปรากฏขึ้น ความผันผวนของกี้และเลือดอย่างรุนแรงก็ปะทุขึ้น ดวงตาของถังซานเปลี่ยนสีไปหมดแล้ว ลำแสงสีทองพุ่งออกมาจากหน้าอกของเขาราวกับของเหลว และกระจายไปทั่วทุกส่วนของร่างกาย ทันใดนั้นร่างกายของเขาดูเหมือนถูกหล่อหลอมด้วยทองคำ และร่างกายของเขาก็บวมขึ้นถึง3 สูงเมตร และของเหลวสีทองกลายเป็นชั้นเกราะสีทองบนพื้นผิวของร่างกายของเขา และแม้แต่ใบหน้าของเขาก็ยังถูกปกคลุมไปด้วยหน้ากากสีทอง การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดคือแขนคู่หนึ่งของเขาซึ่งแข็งแกร่งมากด้านหน้าแขนถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้สีทองและนิ้วทั้ง10ก็โผล่ออกมาหลายเมตรราวกับกรงเล็บสีทองใสราวกับคริสตัล การแปลงเผิงหลง